วันนี้ปูจะพามาดูแอปเป๋าตังนะคะ สวัสดีค่ะ วันนี้ปูจะพามาดูแอปเป๋าตังกันนะคะ เผื่อเพื่อนๆที่สมัครใช้สิทธิ์คนละครึ่งได้จะได้รู้วิธีเติมเงินลงแอปเป๋าตังนะคะ หรือถ้าเพื่อนๆได้เงินจาก เงินออกยังไง เดี๋ยวปูจะพามาดูนะคะ ว่าจะโอนออกยังไงนะคะ ไปดูกันค่ะ
เข้าแอปเป๋าตังนะคะ อันนี้เพื่อนๆต้องไปดาวน์โหลดแล้วก็สมัครให้เรียบร้อยนะคะ สแกนใบหน้าก็สามารถทำเองได้เลยนะคะ อันนี้ก็จะมาที่ตรง G-Wallet ตรงนี้นะคะ จิ้มตรงนี้เข้าไปนะคะ ตรงนี้จะมีจำนวนเงินที่ปูจะ คือปูเติมเงินทิ้งไว้นะคะ แล้วก็ยอดคนละครึ่งปูเหลือแค่นี้ค่ะ แล้วก็ถอนเงินเราก็จะมาดูตรงยอดโอนเงินถอนเงินนะคะ ปูเลือกกรุงไทยนะคะ เพื่อนๆก็ใส่เลขบัญชีแล้วก็ใส่ยอดเงินแล้วก็ทำตามระบบได้เลยนะคะ แต่นี้ปูไม่ถอนนะคะ อันนี้ทำให้เพื่อนๆดูเฉยๆเนาะ เท่านี้ก็เรียบร้อยแล้วนะคะ
เป็นยังไงบ้างคะ หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆบ้างนะคะ หากชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ปูด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ